อีพ่อกำลังมาแต่บ้านพี่น้อง มาเมือเอาขี้หมูเนาะ เมือซื้อขี้หมูเนาะ เขาเจ้ามาใส่อันบักข้าวโพดเพิ่น
รถไปบ่ได้ สบาย
สอบละเท่าใดอีแม่ ขี้หมูจ้ะ
สี่สอบ 100
สี่สอบ 100 พี่น้อง มันก็
สอบหนึ่งแต่เก้า
ก็ถืกอยู่สอบละ 25 บาทเนาะ
ให้เอง ให้เด้อสอบหนึ่ง แล้วก็เอาให้กันแหละ
เออ สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนสวยพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็คือลมๆ พี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมง อันเบากี้ใส่บักถั่วดินมาเที่ยงหลังนี่ 10 โมงเช้าทุกคน ตอนนี้เบิ่งแหน่ สองแม่ลูกกำลังผ่าบักกะบก <laughs> อีแม่เฒ่ากับสบุน อุ้ย มีด้ามยาปีก บ่ มันนอนในเถียงนะ เฮาเกือเขาแล้วเมื่อกี้นี่ ว่าสิจับหมาน้อยอาบน้ำพี่น้อง มันเหม็นแฮง จักมันไปหา หังกะสิอาบ ให้อาบหรือบ่ให้อาบ มันเหม็นเหม็นเด้ มันไปหาเกือกเอาอีหยังนะแม่ แม่ อีแม่เฒ่ากำลังผ่าบักกะบกพี่น้อง ได้เวียกใหม่อีกแล้วเนาะ เวียกนี้เวียกง่ายๆ เวียกสบายๆ ผ่าบักกะบกก็บ่ได้เมื่อยท่อเสียหญ้าเด้ล่ะ ผู้ใดสิเอากะสั่งมาพี่น้อง สาววันสิได้ฝากทีเดียวเนาะ ฝากเนี่ยอาจสิเป็นวันจันทร์สิได้ฝาก เพราะว่าวันอาทิตย์เขาเจ้าบ่ได้ขามเด้ วันจันทร์นะเขาเจ้าจะฝากของ ผู้ใดอยากฮู้ราคากะแชทมาถามได้เด้อทุกคนเนาะ ราคาหลังไมค์ แอดเฟซบุ๊กสาววันเดินมาได้เลยเนาะ เฟซบุ๊กตะวันนะคะ ตะวันแสงสวนนาเนาะ เป็นภาษาอังกฤษ มันสิมีอยู่ในบ่อนพื้นหลัง หน้าปกช่องหั้นนะพี่น้องเนาะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะ ถ้าผู้ใดที่สนใจอยากสั่งไปคั่วกินกับข้าวนั่นนี่ ขายถูกๆ จ้า นี่ สาวบุญบริการกับอีแม่เฒ่าเนาะ ตื่นมาแล้วก็ไปไผไปมัน บางคนก็เข้าสวนเนาะ ไผบ่มีเวียกก็ไปหาขุดกบขุดเขียด บ่มีคนใดว่าสินอนอยู่ซื่อๆ พี่น้อง ครัวผักครัวหญ้าเนาะ ปลูกไว้แล้วก็ต้องได้เฮ็ดต้องได้ครัว อย่างอีแม่เฒ่ามื้อนี้เห็นลาวอยู่ซื่อๆ ลาวก็หังก็มาแต่วัด เพิ่นเข้าเมือวัดมื้อนี้ นี่ ผ่าบักกะบก มันๆ เด้ค่ะ แม่กินให้เบิ่งแหน่แม่ สาวบุญซิมดู แซ่บมันสมใจบ่ มันแบบว่าเขาสิเป็นตาซื้อตาขายอยู่บ่นี่ฮะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆ เนาะ ผ่าแล้วมันก็สิเป็นแบบนี้แหละทุกคนเบิ่ง มันบ่ได้เป็นไก่กุ้มเด้อ แต่ว่ามันแซ่บเด้พี่น้องนี่เนาะ มันเป็นบักกะบกปีนี้ เก็บสดๆ ใหม่ๆ ในปีนี้เนาะ งัวมันเขียวยามนา ตกมายามนี้แล้วก็ตากแดดตากฝนไว้ มันก็สิผ่าง่ายเนาะ มันบ่ผิดหวัง กรอบ ไปขั่วนะมันสิหอมๆ เนาะ เวลาเราใส่เกลือมันก็สินัวๆ หน่อยหนึ่ง แซ่บ วิธีผ่าก็ง่ายๆ นี่ ก็จิ้มเลย นี่เนาะ นี่ นี่ทุกคน ผ่าสดๆ เลย บ่ได้ดนเนาะ บ่ได้ผ่าไว้ดนเด้ ผ่าแล้วเราก็สิส่งไปให้เลยเนาะ ผู้ใดอยากได้ก็ทักหาสาววันได้เลยเด้อทุกคนเนาะ เพราะว่าสาววันสิได้ฝากให้เทื่อเดียว นี่ แล้วก็จิ้ม จิ้ม นี่
เนาะ
ระวังมือเด้อเนาะ ระวังมือแหน่จักหน่อยพี่น้อง เรื่องผ่าหมากกะบกนี่มันก็ผ่าง่ายอยู่ เฮานั่งอยู่ซื่อๆ มันก็บ่ได้ไปหาเมื่อยปานใด เพราะว่าเฮาเก็บมาไว้แล้วแหละเนาะ เหลือแต่ผ่าซื่อ มันตากแดดตากฝนแล้วมันก็พลอย นี่ ใส่ผ้าหรือว่าใส่มีดอีโต้ก็ได้ เบิ่งอีแม่เฒ่าเนาะ ฮ้องใส่ขา อีแม่คือเฮ็ดเท่แท้ นี่ แม่มันบ่เจ็บติ แล้ววะ ขั่วกินกับข้าวก็แซ่บนะ เฮาสิขั่วสู่กิน กินอยู่เพนนี่
มันโพด กินแล้วกะมันแซ่บ
มันโพดว่าซั่น
มันอยู่เด้
นั่งพิงแดดไปนำเนาะ เออ ลาวเฮ็ดได้จั่งใดวะ หนีบหมากหนึ่งไปไว้อยู่พุ้น ผ่าใส่เคียงคักแน่เด้อ ระวังนิ้วมือเด้อ นะ นี่ บางอันมันก็บ่ลงเนาะ เฮาโลดเสียวนำเจ้าเด้สมบูรณ์ ผ้ามันว่อง นั่น เน่าบ่ บรรยากาศเลิศ คันนั่งอยู่ฮ่มผัดว่ามันหนาว นั่งถืกแดดก็สิว่าฮ้อนโพด
แซ่บบ่ยาย เขาเอิ้นลูกพลับ
ผ้าอันนี้มันบ่ง
ตัดตีนยายซะ คุณยายแล้วนั่งอันคดขาบ่ได้ ปวดขา
บอกว่าคันจะให้มา เป็นตาย้านมันยำ
ทำที่เตียงอะ โทรหาเขาเลย หาเตียงไปแถวหามัน
ว่างพี่น้องเนาะ ระหว่างที่อยู่ว่างๆ ก็เฮ็ดโตให้เป็น
แม่ลูกบ้านน่ะเบิดแล้ว หางยังใส่อันนะ ผ่านเล่าลูกหลาน
ยัง
แม่ลูกบ้านนั้นเสียแล้วเช้านี้ ใส่โอเคผ่านลูกหลาน
เอา ฉันเจ้าบ่ได้ไปบ่ซั่น
แล้วเขาเป็นหยัง
บางหมากมันก็บ่ทันได้ลงเด้ ถ้ามันเม็ดใหญ่ๆ แบบนี้มันก็สิได้ไวเด้พี่น้องนี่เนาะ ตอนนี้นะมีคนสั่งจองเข้ามาแล้ว 5 กิโลค่ะ ผ่าเบิดจักข้อสิฮอด 5 กิโลนะ โลหนึ่งนี่มันบ่ได้หน่อยๆ เด้พี่น้อง
เออ
อันนี้นี่จักว่าหาก็ได้พอ 2 ขีดหรือบ่
โลเบิดมื้อบ่ได้ 5 โลนะ
แต่ว่าสิฝากให้วันจันทร์เนาะ เพราะมื้ออื่นเขาเจ้าบ่ได้รับ เขาบ่ได้ส่งวันอาทิตย์
สิบ่พอ ขายเบิดนี่
เบิดในกระสอบนะ อยู่เถียงเทิงเบิดแหละ
เออ
บ่สม
เก็บมาเบิดเลยได
แม่น ไปตามคอกเก็บเบิดแหละ เบิดคู่หน่วยนี่ อันนี้นี่ บ่อยากเชื่อคือหยังบักหลายๆ บ่เชื่อก็อย่าว่าซั่น
มีแต่เก็บอยู่โคกคนหลายๆ โอ้ เพราะอีหลีเด้มันหน่วยยังหลายอยู่
บอกให้เราผ่าอยู่
นี่ว่าถักหมากง่าย
ก็ไปเก็บอยู่วัดค่ะ
แกะมันแล้ว เข้ามาที่ เออ เขาตัดแล้วยังกูเดียวคือพุ่นแล้ว คือบ่อนเพิ่นเฮ็ดอันโรงเรียน บ่อนแม่เฮ็ดโรงเรียน บ่อนนั่ง โรงเรียนเฮ็ดเลย โรงนั้นหน่วยใหญ่นะ
มันงามเห็นแล้วมันหน่วยใหญ่
เขาอยู่ใส่นี่คือว่านาเขาจะจ้อยแบบแกะเค็ม
อยู่กลางทุ่ง
ตรงนี้
แต่ว่าเฮาผ่าเอาแบบนี้นะพี่น้อง มันสิแตกแน่เด้อเนาะ มันบ่ได้เป็นไก่กุ้มอิหยังใด แต่ว่าแบบนี้มันก็เห็นนะว่ามันงามทางในมันเนาะ ถ้าเป็นไก่กุ้มนะ บางหน่วยเฮาบ่ฮู้ได้ซ้ำว่ามันเน่าหรือมันบ่เน่าหั้นนะ อันนี้แบบนี้มันขาวงามได้แหละ เอาไปกับพร้อมขั่วเลย ผ่าใหม่ๆ แบบนี้มันก็บ่อันนั้น มันก็บ่เหม็นอับนะ แม่นี่ให้สาวบุญนี่กิน เจ้าสิจิ้มมาทำหาผ่า นี่แม่เคยให้ก่อน สบู่น้ำพาหน่อยอันตรงค่ะ เพราะเดี๋ยวมันยำมือเขา ลองค่ะ
เบามันยังดอกพระ
เอามีดนะมาจี
พระได้แล้ว กินง่ายอยู่
อย่ามันถึกมือได้ พ่อใหญ่เนื่องเราบ่มาเลยบ่
ถึงจังมาพุ่นน่ะ จ้าบ้าน แว่แต่แว่ ตลาดท่าน่ะก็มาคุมื้อ
เขาสั่งอันนั้นเนาะ
ไว้จักหน่อยเราก็มาแหละ
ทำอันนี้ทำเบิ่งอันนี้ให้เอ้ยหน่อยทำ เถอะ เมื่อนี้คือเปะใส่ขายาว เท่าไหร่ 10เท่าไหร่16อย่าเพิ่งไปเด้อเคสจบแล้ว โอเค ทุกคนเนาะก็สินั่งท่าไปเรื่อยๆนี่แหละ หลายมื้ออยู่กว่าสิท่าก็ได้เวลาอยู่ สิฝากวันจันทร์เด้อค่ะเด้อเนาะ ผ่าจนยาวบ่ได้4-5โลเนี่ยโลหนึ่งมันบ่ได้น้อยๆเนาะ คลิปนี้ซอนก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คีนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝาก
สบายด
เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ ไปแล้วสบายดี
แม่เมื่อเอาบอกคำ
พ้อกันคลิปหน้าเด้อ